การฉุดของคนม้งอ่ะไม่ได้ถือว่าผิดเหรอ
ไม่ได้ผิดอ๋อนี่เขาฉุดไปรอบนึงแล้วเขาไม่เอาแล้วเสียแล้ว
แล้วคุณลีอ่ะเคยโดนฉุดไหม
ฉุดครั้งหนึ่งแล้วผู้ชายคนนั้นก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นผู้ชายธรรมดาเป็นผู้ชายที่มีชื่อเสียงด้วยก็แค่ครั้งเดียวเองไม่เป็นไรก็แค่ครั้งเดียว
เมื่อคุณเลื่อนผ่านมาเจอคุณลีคือฟังเท่านั้นค่ะ จะเล่าถึงประสบการณ์ตั้งแต่วัยเด็กจนถึงตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตหรืออะไรที่คุณไม่คาดคิดว่าจะเจอ
นี้
ขอให้มารวมตัวกันที่นี่ก่อน เพราะนี่คือคุณลีมีเรื่องเล่า
แม่มีคนคอมเมนต์มาใน YouTube ว่าอยากให้พูดถึงวัฒนธรรมอันต่ำตมของม้งเกี่ยวกับการฉุดเขาคอมเมนต์มาแบบนี้แม่คิดเห็นว่ายังไงบ้าง
การที่เขาฉุดผู้หญิงเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าต่ำตุมแต่คือความหมายของคุณมงเนี่ยคือเขาผู้หญิงคนนั้นพ่อแม่เขาถือว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นผู้หญิงที่นิสัยดีแล้วก็พ่อแม่เขาสอนดีนิสัยดีขยันแล้วก็ฝ่ายผู้หญิงนั้นที่เขาฉุดนั้นเพราะว่าส่วนใหญ่ฝ่ายผู้ชายเขาต้องการผู้หญิงคนไหนแล้วเขาก็จะมาฉุดเอา
ที่จริงการฉุดของคนม้งอ่ะมันถือว่าผิดประเพณีไหม
ไม่ได้ผิดไม่ได้ผิดประเพณีแล้วไม่ได้ผิดอะไรเลยคือผู้หญิงที่เขาฉุดน่ะส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงที่มีชื่อเสียงผู้หญิงที่ขยันผู้หญิงที่หน้าตาดีหน่อย
แต่ก็ไม่ได้ถือว่าผิดเหรอ
ไม่ได้ผิด
ถ้าในสมัยก่อนใช่ไหม
สมัยก่อนก็ไม่ได้ผิดสมัยนี้เขาจะหาว่าอยากแจ้งความอย่างนู้นอย่างนี้แต่สมัยก่อนไม่ได้ผิดอะไรเลยคนไหนถูกฉุดคนไหนก็ มีชื่อเสียงมานิดนึงแค่นั้นแหละมันจะมีชื่อเสียงในสังคมว่าอ๋อคนนี้เขาสวยนะเขาหน้าตาดีนะเขาเป็นคนดีอย่างนี้นี่เขามีสังคมแล้วเขาก็เลยมีชื่อเสียงนิดนึง
ก็คือถือว่าบ้านเนี้ยลูกสาวเนี่ยมีความพร้อมในการออกเรือนน่าจะเป็นลูกสะใภ้ที่ดีได้
ใช่
พอมีหนุ่มๆมาชอบ
ใช่
เขาก็เลยอยากจะได้เป็นสามีได้เป็นภรรยา
แล้วก็ ใช่แล้วก็ผู้ชายที่เขามีลูกชายที่ดีลูกชายของเขาที่ดีที่ มีความสามารถลูกชายเขาอ่ะถ้าเป็นคนดีเนี่ยเขาจะไป ส่วนใหญ่จะไปหาผู้หญิงที่เป็นอย่างนี้เขาก็เลยต้องฉุดเอาเป็นบางครั้งแต่ฉุดเป็นบางครั้งเท่านั้นบางคนเท่านั้นเอง
ไม่ใช่ทุกคนที่
ไม่ได้ทุกคนที่จะถูก
จะต้องโดนฉุดใช่ไหม
ฉุดไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แค่บางคน
แล้วพอฉุดมาแล้วอ่ะผู้ชายจะต้องโดนปรับโดนอะไรไหมจากฝ่ายหญิง
ถ้าสมัยก่อนไม่เคยเลยนะไม่เคยถูกปรับไม่อะไรเลยนะถ้าฉุดได้ไปก็คือได้ไปเลยแต่ถ้าบางคนฉุดถ้าเกิดว่าแม่ไม่เห็นทันแล้วพี่น้องเห็นทันเขาก็ไปช่วยก็เอาคืนมาได้ก็แค่นั้นเองไม่มีอะไร
อ๋อมีการแบบว่าถ้าเราไม่ยอม
ถ้าเราไม่ยอมถ้าเราตะโกนเสียงดังอย่างเงี้ยถ้า มีแม่อยู่ใกล้หรือมีคนไหนที่อยู่ใกล้อ่ะเขาก็มาช่วยได้ก็ช่วยได้ก็กลับมาเหมือนเดิม แต่ถ้ามาไม่ได้ก็มันไม่ทันก็คือเขาเอาไปได้ก็เอาไปเลย
อันนี้ในสมัยของแม่เนาะ
สมัยเรา
โอเคแค่มาเล่าให้ฟัง
ใช่เล่าให้ฟังเฉยๆ
แล้วคุณลีอ่ะตอนเด็กๆอ่ะเคยโดนฉุดไหมหรือว่าเพื่อนๆเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหม
ก็ถ้าเป็นคุณลีนะคะก็อาจจะฉุดครั้งหนึ่งฉุดครั้งหนึ่งตอนตี 5นะสมัยก่อนคุณแม่จะเรียกเราไป ลุกมาหุงข้าวหุงน้ำก็เราก็มาหุงข้าวเสร็จแล้วเราก็จะไปตักน้ำไปตักน้ำก็ไปตักไกลประมาณ500-600 เมตรอ่ะก็ไปตักน้ำตอนตี 5ก็มีพวกผู้ชายที่เขาพร้อมที่จะฉุดเขาก็ฉุดเราแต่พอดีแม่มาตามหลังมาแม่ก็ช่วยได้ก็ไม่ได้ไปแต่งงานกับเขาก็แค่ครั้งเดียวเองไม่เป็นไรก็แค่ครั้งเดียวแต่พี่สาวถ้าจำไม่ผิดเป็นคนที่7
นี่แสดงว่าเป็นแม่บ้านแม่เรือนคุณสมบัติครบงี้เหรอ
ใช่ก็ถูกฉุดตั้ง2-3 ครั้ง
โอ้โหลูกสาวบ้านนี้
ต้องฉุด 3 รอบก่อนนะรอบที่1ที่2นี่แม่เขาไปช่วยมาออกมาได้แล้วแต่รอบที่3ไม่ได้แล้วแล้วก็เลยต้องได้ไปแต่งงานกับเขาละ
เวลาที่ผู้ชายมาฉุดผู้หญิงเนี่ยผู้ชายไม่มีความผิดอะไรเลยเหรอ
ไม่มีความผิดอะไรเลย แล้วผู้ชายคนนั้นก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นผู้ชายธรรมดาเป็นผู้ชายที่ขี้เหล้าเมายาไม่ใช่เป็นผู้ชายที่มีชื่อเสียงด้วย
อ๋อ
ถึงจะมีสิทธิ์มาฉุดได้ แล้วถึงจะมาฉุดได้นี่มีพี่มีน้องมาช่วยไปช่วยฉุดด้วยไม่ใช่ว่าเราจะไปคนเดียวไปเที่ยวฉุดไปเลยไม่ได้มันไม่ใช่อย่างนั้นด้วยเขาก็มีฐานะดีเป็นผู้ชายที่นิสัยลูกชายที่ใช้ได้นิสัยดีไม่ใช่ว่าเป็นผู้ชายฉุดไปเรื่อยไม่ได้มันไม่มีอย่างนั้น
อ๋อ
ไม่มีผู้ชายที่ไม่ยากจนแล้วก็ไม่มีพ่อแม่เป็นฉุดคนอื่นไม่มี
อ๋อ อ๋อ
ผู้ชายที่จะฉุดก็เป็นผู้ชายที่ดีแล้วก็ผู้หญิงที่ฉุดก็เป็นผู้หญิงที่ดีท่านเอง
แล้วเวลามาฉุดอะปกติเขามาคนเดียวเหรอหรือว่ามากัน
โอ้ย5-6 คนสิ
เขาเอามาช่วยกันเหรอ
ช่วยกันช่วยกันถ้าเขาไม่ว่าจะช่วยกันฉุดเราคนเดียวหรอกนะแต่ก็มาช่วยกันตั้งหน้าข้างหลังข้างหน้าข้างหลัง มีคนมาช่วยแม่มาช่วยพี่มาช่วยก็เขาจะมาช่วยกันดึงแยกออกให้เพื่อเขาจะเอาเราไปได้เลย
การไปสู่ขอกับการฉุดอะทำไมเขาไม่เลือกที่จะไปสู่ขอมากกว่าการฉุด
สู่ขอส่วนใหญ่ไม่ได้
ทำไมอะ
ส่วนใหญ่ไม่ได้ถ้าสมมุติว่าเราไม่ชอบลูกชายเขาก็จะไม่ได้
อ๋อถ้าเราไม่ได้คบหากันมาก่อนเนี่ย
ใช่เมื่อเขาหากันมาก่อน
ไปสู่ขอเนี่ยก็คือ
ส่วนใหญ่จะไม่ได้
ไม่ได้หรือไม่นิยมกันเฉย
ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าถ้าเราปฏิเสธอ่ะพ่อแม่ก็จะไม่ให้
ๆคือถ้าไปสู่ขอมีเปอร์เซ็นต์การปฏิเสธมากกว่า
ใช่แล้วก็จะไม่ได้ถ้าเขาฉุดเราไปบ้านเขารอบนึงแล้วเนี่ยเราจะกลับมาอยู่บ้านกับพ่อกับแม่ไม่ได้แล้วอยู่ได้แต่เวลาไม่สบายหรือเราถึงขั้นที่เราเสียชีวิตพ่อแม่ก็จัดงานศพเราข้างนอกจะไม่ให้เราอยู่ข้างใน
อ๋อ ทำไมถึงเป็นแบบนี้อ่ะ
เขาจะ
เรื่องการเสียผีเหรอ
เขาบอกว่าเสียผีผีไม่ให้เป็นแบบนั้นคือเวลา
อืม
ฝ่ายผู้ชายเนี่ยก็อย่างพูดแหละถ้าลูกชายเลิกกับภรรยาไม่มีปัญหาแต่ถ้าลูกสาวเลิกกับสามีมีปัญหาเข้าบ้านพ่อแม่ไม่ได้
อื
เพราะว่า
ม
ฝ่ายผู้หญิงเนี่ยเวลาแต่งงานพ่อกับแม่ก็จะบอกกับเขาจะบอกกับพวกผีของเขาจะมีตั้งหลายหลายผีอ่ะแล้วก็
ผีบรรพบุรุษ
ใช่เขาก็จะบอกว่าคนเนี้ยนะเราตัดออกจากบ้านเราแล้วแล้วก็ไม่ให้มาเข้าบ้านไม่ให้มาไม่ต้องดูแลแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อื
แล้วเขาก็ถือนี้นะเวลาเราแต่งงานปุ๊บเขาจะพูดแบบนี้ให้ผีของเขาแล้วก็เราแต่งงานแล้วเขาก็จะ
ม
ถึงแม้เราจะเลิกกับสามีกลับมาเขาก็ไม่บอกให้ผีดูแลเราแล้วนะ เพราะถือว่าคือครั้งเดียวคือจบเขาก็จะให้เราออกไปอยู่ข้างนอกวันไหนที่ไม่สบายให้อยู่ข้างนอก
อืม อื
นอนอาการหนักก็นอนข้างนอกห้องข้างนอกบ้านไม่ใช่นอกห้องข้างนอกบ้าน
เขาจะนอนนอกบ้านยังไงอ่ะ
นอกบ้านจริงๆนอกบ้านจริงๆเลยถ้างานศพ
เอาเสื่อเอาผ้าห่มไปปูนอกบ้านงี้เหรอ
ใช่นอกบ้านจริงๆเลย
แล้วถ้างานแล้วเขาถ้าวันไหนที่เขาตายขึ้นมาล่ะ
ตายขึ้นมาก็คือจัดงานศพข้างนอก
อ๋อจัดงานศพก็คือห้ามเอาศพเข้าในบ้าน
ใช่
อันนี้เป็นประเพณ
เป็นประเพณีของเดิ
ี เดิมของม้งซึ่งตอนนี้ยังเป็นอยู่ไหม
มของมง ก็ยังเห็นเป็นอยู่นะทุกวันนี้ก็ยังเห็นเป็นอยู่นะ
อ๋อทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่แต่บางคนเขาก็สมัยใหม่แล้วหรือเปล่า
เป็นอยู่ ถ้าเป็นศาสนาคริสต์
อ๋อถ้าเป็นศาสนาคริสต์
ไม่มีผี เขาจะไม่เป็นอย่างนั้นถึงจะเป็นม้งก็ไม่เป็นอย่างนั้นแล้วเขาถือว่าจริงๆ
อื ม
ก็จะไม่เป็นอย่างนั้นแล้วแต่ถ้าสมมติว่าเรายังเป็นดั้งเดิมก็ทุกคนต้องอยู่ข้างนอกแต่ถ้าลูกชายเขาเลิกกับภรรยาเขาถือว่าลูกชายเป็นคนที่รักษาคนจัดจ้าง
รักษาผีในบ้าน
เวลาพ่อเสียไปพ่อจะเอาของพ่อทุกอย่างบรรพบุรุษของพ่อพ่อจะยกให้ลูกชายหมดเลยส่วนลูกสาวไม่มีสิทธิ์ไปทำอะไรเกี่ยวกับผีกับของพ่อมันทำไม่ได้
อ๋อคือผีบรรพบุรุษเนี่ยก็คื
มันต้องเป็นของผู้ชาย
อผีบรรพบุรุษอ่ะเขาจะมีการส่งทอด
ใช่ส่งทอดจ้ะ
ส่งต่อทอดกันมา
ใช่มันต้องเป็นของผู้ชายอย่างเดียวผู้หญิงรักษาไม่ได้
อ๋อ
แล้วทีนี้ถ้าผู้ชายเลิกกับภรรยาก็พ่อก็จะให้อยู่ที่เดิมได้อยู่ที่เดิมเหมือนเดิมจะเลิกกี่คนกี่คนก็ไม่มีปัญหาก็อยู่ที่เดิมแต่ถ้าเป็นผู้หญิงเราแค่ไปแต่งงานวันสองวันกลับมาก็ไม่ได้หรือแม่ก็ไปแต่ง2-3
แล้ว
ปี5 ปี10 ปีกลับมาก็ไม่ได้
แล้วเวลาเขาส่งต่อให้อ่ะเขาส่งให้ลูกชายคนไหนอ่ะคนเล็กคนโตคนกลางหรือใครก็ได้
ถ้าสมมติว่าพ่อยังไม่จบชีวิตเรามีลูกชาย5 คนใช่ไหมแล้วพ่อก็อยู่พ่อยังไม่จบชีวิตส่วนที่เขาแยกบ้านอยู่ไปแล้วก็คนนั้นเขาก็ไปสร้างเองใหม่เขามีสิทธิ์ไปสร้างใหม่สร้างผีใหม่เอง
ก็คือส่งบรรพบุรุษตัวเนี้ยให้แต่เขาก็ไปทำเป็นเหมือนครอบครัวของเขาได้
ใช่ ใช่ทำ ใช่เหมือนครอบครัวของเขาได้ท้าย
แล้วพ่อยังมีอยู่ไหมถ้าพ่อส่งให้เขาแล้ว
มีพ่อก็มีของพ่อเหมือนเดิมแล้วของพ่อเขายังรักษาจนกว่าพ่อเสียชีวิตคนที่สุดท้ายที่อยู่บ้านหลังเดียวกันกับพ่อน่ะคนนั้นแหละก็จะต่อจากพ่อแต่เวลาพ่อตายนะเขาก็จะเอาของพ่อทั้งหมดอะอุปกรณ์ทั้งหมดอะยกมาแกะทั้งหมดมาเป็นกองแล้วก็เผาทิ้งไปกับพ่อด้วย
อ๋อก็คือเผาส่งให้พ่อไปด้วย
แต่เราสร้าง ใช่เผาแล้วก็ไปกับพ่อหมดแต่เราก็จะทำเหมือนเดิมของพ่อทำที่เดิมของพ่อบ้านไม่รื้อทำที่เดิมของพ่อ
อ๋อถ้าลูกชายคนไหนที่เข้ามาอยู่บ้านต่อจากพ่อบ้านเดิมของพ่อต่อจากพ่อเนี่ยก็จะต้องเอาผีบรรพบุรุษเนี่ยมาตั้งที่เดียวกันกับพ่อ
ใช่ ใช่ การที่เดิมของพ่อได้แต่ของพ่อเนี่ยคือเวลาพ่อเสียชีวิตเนี่ยก็ต้องเอารื้อทั้งหมดกระดาษไม้อะไรที่พ่อทำไว้อะรื้อทั้งหมดมาเผาไปกับพ่อ
อืม อ๋อ
แล้วก็เราก็สร้างใหม่แต่ทั้งทีเดียวของพ่อได้แต่ส่วนผู้หญิงเนี่ยไม่ได้สักคนส่วนผู้หญิงก็คือเราก็ไปแต่งงานก็คือไปเลยแล้วก็กลับมาไม่ได้
อ๋อ อ๋อ คนที่จะปกป้องคุ้มครองเราสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะปกป้องคุ้มครองเราก็จะเป็นผีของอ๋อก็จะเป็นผีของฝั่งผู้ชายไปที่เขาจะดูแลเรา
ใช่ ใช่เราไม่มีสิทธิ์จะไปทำอะไรได้เราไปอาศัยที่สามีของเราทางโน้น
ทุกวันนี้ก็ยังเป็นแบบนี้ไหม
เป็นแบบนี้เหมือนเดิมนอกจากคนที่เขาเชื่อพระเยซูแล้วก็มีอย่างหนึ่งผู้หญิงเราถ้าสมมติว่าเรามีลูกโดยที่ไม่มีพ่อก็มาเกิดลูกในบ้านพ่อแม่ก็ไม่ได้
ถ้าเกิดในโรงพยาบาลเนี่ย
เป็นโรงพยาบาลเสร็จแล้วแต่เวลาอยู่เดือนหนึ่งเดือนเนี่ยอยู่ในบ้านพ่อไม่ได้
อ๋อการอยู่เดือนเนี่ยจะต้องใช้เวลา1 เดือนปกติใช่ไหมเวลาคนคลอดลูกแต่ว่าจะเอามาอยู่ในบ้านของพ่อกับแม่เนี่ยไม่ได้
ใช้เวลาหนึ่งเดือน ใช่ ไม่ได้ ไม่ได้
ต้องไปอยู่บ้านอื่นเหรอ
แต่อยู่บ้านอื่นไม่เราอยู่ส่วนตัวของเราหรือมาก็จะสร้างกระต๊อบเล็กๆพอนอนที่นอนในอยู่ติดกับพ่อแม่ได้แต่จะให้มันอยู่ครอบข้างในพ่อแม่ไม่ได้
อ๋อสร้างกระต๊อบเล็กๆอ๋อ
พ่อแม่ไม่เคยให้เลยไม่เคยเห็นพ่อแม่คนไหนให้เลยก็จะถือว่าถ้ามีลูกสาวคนไหนทำแบบนี้ชีวิตของเขาตลอดไปพ่อแม่ก็จะยากจนจะลำบากจะทำมาหากินไม่ขึ้น
อ๋ออันนี้เป็นความเชื่อของคนม้งเท่านั้นเนาะ
เป็นความเชื่อของคนม้ง
แล้วแม่คิดยังไงกับการที่เวลาคนชนเผ่าอื่นหรือว่าคนอื่นที่เขาไม่ใช่คนม้งอะเวลาที่เขามาบอกว่าประเพณีของม้งอันเนี้ยทำไมถึงเป็นแบบนี้มันไม่ดีเลยอะแม่รู้สึกยังไงคิดว่ายังไงอยากจะบอกอะไรกับคนเหล่านี้
จะบอกกับพ่อกับแม่ทุกๆคนว่ามันก็ไม่ดีจริงๆไม่ดีจริงๆด้วยสำหรับผู้หญิงเนาะ
อ๋อ มันก็ไม่ดีจริงๆนั่นแหละเนาะเออ
ไม่ดีจริงๆเพราะว่า
อืม
อันนี้คือแค่ความเชื่อ มันไม่ได้เป็นอะไรจริงเลย
อืม
ทำไมล่ะทำไมเราเป็นคริสเตียนทำไมมันได้
อืม คุณลีเป็นคริสเตียนใช่ไหม
ใช่เป็นคริสเตียนทำไมเป็นคริสเตียนได้แล้วทำไมแค่แยกที่ว่าไม่เป็นคริสเตียนเราก็จะเป็นม้งเหมือนเดิมทำไมมันไม่ได้
แต่ว่าก็ไม่อยากให้คนอื่นมองว่า
ไม่ใช่ไม่อยากให้คนอื่นเขามองว่า
มัน ไม่ดีก็ไม่ได้อยากให้ใครมาว่าร้ายหรอกแต่ว่า
มันไม่ดี ใช่
มันแค่เป็นมาอย่างนั้นแค่นั้นเอง
ใช่ใช่ความเชื่อของเขามาอย่างนั้น
ตอนนี้ก็น้อยลงแล้วเนาะ การฉุดเนี่ยก็น้อยลงแล้ว
การฉุดนี้มันไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็ไม่อยากให้ไปถึงนั้นส่วนใหญ่ก็จะแจ้งตำรวจแล้วก็จะไม่มีแล้วแต่จะไม่มีแล้วยังไม่เห็นมีที่ไหนแล้วนะแต่ในการที่ว่ายังเรามีลูกโดยที่ไม่มีสามีไปเกิดลูกบ้านพ่อบ้านแม่ก็ไม่ได้แล้วในการตายโดยที่ไม่มีเลิกกับสามีกลับมาไม่ได้ยังไม่ได้เหมือนเดิม
อืม อ๋ออันนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิม
ยังเป็นเหมือนเดิม แต่การฉุดนี้ไม่ได้แล้วมันไม่เห็นใครฉุดแล้ว
ถ้าวันหนึ่งที่ลูกสาวแม่โดนฉุดแม่คิดว่าตอนนั้นแม่จะทำยังไง
ถ้าเป็นแม่นี่แม่คิดว่า ถ้าโดนฉุบอ่ะก็ต้องถามว่าเขารักกันจริงไหมถ้าเขารักกันจริงก็ไปได้แต่ถ้ารักกันไม่จริงก็พูดกันดีๆแล้วก็กลับมาอยู่กับแม่เหมือนเดิม แล้วก็ไม่ต้องฉุดแล้วก็ไม่ต้องเป็นอย่างนั้นแล้วก็รอคนที่เขาชอบเขารักกันจริงๆแล้วเขาไป
แล้วที่คนอื่นเขาบอกว่าผู้หญิงโดนฉุดแล้วก็คือเสียผีแล้วอันนี้จริงไหม
จริงไหมเหรอจริงไหมถ้าถาม ถามผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็จะว่าจริงแต่ถ้าถามแม่แม่บอกไม่จะบอกว่าไม่จริงก็ความคิดของคุณมุ้งคุณมุ้งก็ว่าผิด
ก็ยังไงก็คือเสียผีไปแล้วใช่ไหม
ใช่ คุณมุ้งเขาก็บอกผิดแต่สำหรับเราเราจะบอกว่าไม่ผิด
ใกล้ละใกล้ละ อ๋อสำหรับเราเราว่าไม่ผิดเนาะ
ไม่ผิด
อันนี้คือสมมุติว่ามีคนมาฉุด พอมีคนมาฉุดปุ๊บคนอื่นว่าเสียผีไปแล้ว อันนี้คือเราต้องแต่งงานเลยไหมหรือว่าที่จริงเราก็ยังกลับมาได้อยู่เราก็ยังกลับมาหาพ่อหาแม่โดยที่เราไม่ต้องแต่งงานอะได้ไหม
ส่วนใหญ่ถ้าถูกฉุดไปแล้วเนี่ยพ่อแม่ก็ถ้าคนไหนที่พ่อแม่พอใจถ้าตามที่สมัยก่อนนะคนไหนที่ถ้าพ่อแม่พอใจ กับฝ่ายเจ้าบ่าวพ่อแม่ก็จะ ให้ไปเลยแต่ถ้าไม่พอใจเจ้าบ่าวพ่อแม่ก็จะให้เขากลับมาอยู่ที่เดิมได้เขาจะรอ
อ๋อ แล้วเขาไม่ถามฝ่ายหญิงเหรอ
ใช่เขาจะไม่มีการถามฝ่ายหญิงถึงแม้ฝ่ายหญิงจะชอบหรือไม่ชอบเขาก็ไม่ถามเขาก็จะให้กลับมาอยู่ที่เดิมแล้วก็จะรอจนกว่ามีคนมาชอบเขาเขาก็จะ ฉุดแหม่เขาก็ให้ไปหรือไม่งั้นก็คนที่เขาชอบเขาไปก็ไปก็กลับมาอยู่บ้านพ่อแม่ได้เหมือนเดิมแต่เวลาฉุดเฉยๆแล้วก็ไม่ได้ไปพ่อพี่แม่ไปช่วยกลับมาได้แล้วชาวบ้านชาวเมืองก็จะนินทากันว่าอ๋อเนี่ยฉุดไปแล้ว แล้วก็กลับมาจะผิดผีพ่อแม่ แล้วพ่อแม่ก็จะฟังชาวบ้านพูดแล้วก็จะพูดวุ่นวายไปหมดทั้งบ้านไม่ใช่ว่าชาวบ้านไม่ดินทาไม่ใช่ชาวบ้านไม่พูดแล้วก็พ่อแม่ก็จะมาเชื่ออยู่คนเดียวไม่ใช่หรอกชาวบ้านก็พูดกันใหญ่เลย อ๋อนี่เขาฉุดไปรอบนึงแล้วเขาไม่เอาแล้วเสียแล้วอะไรประมาณนี้เขาก็พูดของเขาไป นี่คือความจริงที่เกิดขึ้นทุกวันก็ที่พูดเนี่ยที่เล่าให้ฟังเนี่ยไม่ได้เอาเรื่องราวแบบนี้มันเล่านินทามันเสียหาย ว่าคุณมงเขาไม่มีความคิดที่ดีทำไมต้องทำแบบนี้ให้ลูกแต่คือหมายความว่า อยากจะเล่าให้ฟังว่าความจริงเป็นอย่างนี้เองแล้วก็ชุมเผ่าของเราอ่ะเป็นตั้งแต่ไหนต่ออะไรมาแล้ว แล้วก็คิดอย่างนี้เชื่ออย่างนี้แล้วก็เป็นอย่างนี้กันมาเขาก็ไม่ต้องไปคิดว่าทำไมมง นิสัยไม่ดีทำไมต้องทำอย่างนี้ให้ลูกสาวไม่ใช่พ่อแม่ก็รักทุกคนเท่ากันแต่คือว่าเขาเชื่ออย่างนี้ถืออย่างนี้เขาก็เป็นอย่างนี้เองอันนี้แค่ความแตกต่างของวัฒนธรรม ชุมเผ่าของเผ่าม้งอย่างเดียวนะคะ